คราวนี้มาลองดูเรื่องตำแหน่งคำสั่งกันต่อนะครับคำสั่งที่เราจะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงไปแน่ ๆ เลยก็คือในเรื่องของ 3D Modeling นะครับ ของเก่าที่เราใช้จะเป็น Solid นะครับในการสร้าง แต่คราวนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Modeling โมเดลที่เราเรียนจะมี 2 ประเภทคือ Solid กับ Surface นะครับ เรามาดูตรงนี้ 3D Modeling ในนี้จะมีทั้ง Solid และ Surface อยู่รวมกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดคำสั่งพื้นฐานรูปทรงนะครับคำสั่งที่ใช้ของ Solid นะครับ ถ้าเปิดแถบสามเหลี่ยมข้างล่างลงมา คุณจะเห็นว่าคำสั่ง Surface จะมารวมอยู่ในนี้ด้วยเรียบร้อย การทำ Drawing อยู่นี่นะครับ Set up View Set up Drawing นะครับ ถัดมาครับ Draw อันนี้จะเหมือนของ 2 มิติทุกประการนะครับ เอาคำสั่งมาใช้ เพราะแน่นอนเราต้องเขียนเส้น 2 มิติก่อนถึงจะทำ3มิติได้ ถัดมา Solid Editing นะครับ ในนี้จะมีกลุ่มคำสั่งหลักๆ ก็คือในส่วนของ Union Subtract รวมกัน Extrude ทั้งหลายนะครับพวกทำงานเกี่ยวกับ Face Extrude Face เหมือนกับที่เราเรียนทุกอย่างเลยอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการสั่ง imprint นะครับคำสั่งมีตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาคือ extract edge การแตกเส้นนะครับ ผมไม่ทำให้ดูแล้วกัน extract edge นี่จะเหมือนลักษณะของ copy edge เพียงแต่ว่ามันจะลอกทุกๆ เส้นของชิ้นงานออกมาทีเดียวเลย ถ้า copy edge จะเป็นการลอกทีละเส้นนะครับ separate clean shell นะครับเช็คอยู่ในนี้ solid editing ที่เพิ่มเข้ามานะครับรวมอยู่ในนี้ เดิมอยู่ที่ solid ถ้าจำได้ interfere checking นะครับ thickness สร้างความหนา section plane section plane การสร้างหน้าตัดนะครับ slice ที่เราใช้กันก็ย้ายมาอยู่นี่นะครับ convert solid surface แล้วก็ face shot ตัวนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ 3 ตัวนะครับ modify modify ในที่นี้เนี่ยจะมีการ modify ของ 3D rotate นะครับ ถ้าจำได้ของเก่าของเราจะไปอยู่ในตัว modify modify เหมือนกันใช่ไหมฮะ ในนี้ก็อยู่ที่ modify ที่เดิมนะครับ 3D rotate จะมาอยู่นี่ mirror อยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ 3D mirror นะครับ 3D align ก็อยู่นี่เหมือนกันนะครับ 3D move ก็อยู่ที่นี่ครบทุกอย่างนะครับ ต่อมาคือ view view นี่จะเป็นเรื่องของการแสดงผลบนหน้าจอ view ก็จะมีในเรื่องของ back top front side มุมมอง และการแสดงผลบนหน้าจอนะครับ ในเรื่องของ 2D wireframe 2D hidden shade ก็จะเปลี่ยนเป็น conceptual กับ realistic นะครับ ตัวนี้ที่ในเวอร์ชันนี้ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของ view cube นะครับ การมองในการหมุนนะครับ มันก็จะล้อมากับตัวนี้แหละนะครับ มองด้าน top ก็คลิก top มองด้าน front ก็คลิก front มองด้าน right ก็คลิก right นะครับ ลักษณะนี้เช่นเดียวกันล้อกันมา ถ้ามอง isometric ก็มาคลิกตรงหัวมุมลักษณะอย่างนั้นนะครับ ถ้าจะเปิดปิดก็คลิกที่ตัวไอคอนมันได้นะครับ บางคนไม่ถนัดนะครับ 3D Orbit มีอยู่นะครับ อยู่ที่นี่เรื่อง Orbit Free Orbit นะครับ Zoom ก็ย้ายมาอยู่นี่เช่นเดียวกัน แต่เราใช้ลูกกลิ้งแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ลดบทบาทไปเยอะนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นเรื่องของ Layer นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราใช้ในเป็นพระเอกของเราเลยก็คือ UCS นะครับ UCS ในเมนู Home นี้จะไม่มีนะครับ ในเมนู Home นี้จะไม่มี ลองปรับมาดูที่ View ครับ เมนู View เมนู View จะเจอ UCS อยู่ตรงนี้นะครับ ใน View ของ UCS ทุกตัวที่เราเรียนอยู่ก็จะมารวมอยู่ที่นี่แทนนะครับ เมนู View นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ Visualizer ดูบ้างนะครับ Visualize ในนี้ก็จะเป็นเรื่องการควบคุมมุมมองบนหน้าจอนะครับสังเกตว่ามันเยอะมากกว่าเดิมมากเลยนะฮะ ลองดูที่ Visual Style แล้วกันนะครับ ก็ ตัวเดิมนะครับ 2D 3D Hidden Shade ก็จะไม่มีก็จะเปลี่ยนมาเป็น Conceptual นะครับกับ Realistic แทนนะครับ มันก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้อีกนะครับ การแสดงผลเช่นแบบไม่มีเฉด นะครับ เป็น Realistic กับดำปี๋เลยเพราะไม่ได้ใส่แสงนะครับ ลักษณะพื้นผิวจะเอาแบบหยักๆ หรือจะเอาแบบ smooth ก็ได้นะครับ การแสดงสีสันนะครับ ให้มันเป็นเฉดแบบบนหน้าจอก็ได้นะครับ ลักษณะของ X-ray นะครับ มองทะลุชิ้นงานเข้าไปได้นะครับ Isoline ก็เป็นเรื่องของเส้นนะครับ เส้น Isoline ในนี้ก็จะมีให้การปรับเปลี่ยน ซึ่งมันจะสามารถเพิ่มตัว edge พวก jitter อะไรพวกนี้ได้นะครับ พวกนี้จะคล้ายภาพสเก็ตนะครับ ผมลองคลิกให้ดูแล้วปรับ สังเกตนะครับ ตรงเส้นตรงมุมจะยื่นเลยออกมา jitter จะเป็นเรื่องความขยี้เส้นนะครับ เบิ้ลเส้นเข้าไปมีความหนานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของมันนะครับ ควบคุมไฟนะครับ เรื่องของ light ในนี้เราไม่ได้เรียนนะครับ เรื่องนี้และเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง แสงพระอาทิตย์นะครับ การกำหนดค่าของแสงนะครับ ซึ่งมันจะไปสัมพันธ์เรื่องของการแสดงภาพออกมาเป็นภาพเสมือนจริง ผมลอง output ดูนะฮะ ลองเซตพระอาทิตย์ดูแล้วกันนะครับ เปิด sun โอเค sun ไว้ที่บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ output render นะครับ ก็จะได้เป็นภาพลักษณะนี้ออกมานะครับ ซึ่งถ้าปรับแสง เช่นลองเปลี่ยนนะฮะ adjust time ลงมาเป็นช่วงเช้าดูบ้าง 10 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ลองเช็ค render ใหม่อีกที ภาพที่ได้ความสว่างของภาพจะต่างออกไปนะครับ เนื่องจากมีการปรับแสง ลองเทียบให้ดู อันนี้ตอนแสงตอนบ่าย อันนี้แสงตอนเช้านะครับ มุมของพระอาทิตย์ก็จะต่างกันนะครับ พวกนี้จะเป็นเรื่องลงลึกนะครับ ถ้ามีเวลาเรียนก็ใช้อีกประมาณ 30 กว่าชั่วโมงแหละเฉพาะเรื่องแสงอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไปมากมายนะครับ ที่ไม่ได้ตรงกับที่เราเรียนนะ ก็ลองไปศึกษากันดูด้วยตนท่านเองแล้วกันนะครับ